จะพันโซ่เข้าอีก พันรอบเดียวโซ่มันจะขาด เถ้าแก่ลงมือเองด้วยเลย <laughs> ก็ฝั่งนู้นก็
ไปยกแค่ไหน ไม่ได้ให้ยก ว่ามันคือหลวมเลย เอา เอาละ เอา
ก็คลิปนี้ก็ยาวๆ 8 นาที ก็เข้าไปติดตามในช่อง YouTube เอี๋ยวลั่นทุ่งได้นะครับ ก็จะมีบางฉากบางตอนตัดลงเฟซบุ๊ก นี่ก็ดึงแล้ว ก็โยกเอา ก็เริ่มมาแล้วนะ แต่ในกล้องไม่รู้จะเห็นหรือเปล่า งานนี้ก็น่าจะไม่ต้องผ่า น่าจะดัดเอาแบบนี้เลย ก่อนดัด ประมาณนี้ ขาด <laughs> จังหวะช็อตเด็ด ก็โซ่ขาด ก็ถือว่าแข็ง แข็งมาก ขาดรอยเชื่อมโซ่นะ แต่ก็ถามว่าเริ่มมาไหมก็ ผมว่าก็เริ่มมาแล้วนะ อีกนิดนึง ตอนนี้ใน โทรศัพท์มันก็ยังดูเบี้ยวนะ เดี๋ยวเขากำลังดูอยู่ เมื่อกี้โซ่ขาด โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูการประกอบแล้วก็ ดัดใหม่ดีกว่า เดี๋ยว คลิปมันยาวเกิน เดี๋ยวผมจะตัด ต่อให้มันสั้นๆ ช่วงนี้ก็ยัง ช่างยังไม่ทำก็เดี๋ยวตัดออกก่อน โอเคครับ โอเคเราก็ มาคอยลุ้นคลิปต่อไปว่า มันจะดัดได้หรือเปล่า ผมว่าน่าจะได้นะ เดี๋ยวก็ ติดตามคลิปต่อไปครับ เดี๋ยวมาอัปเดต ให้ดูเรื่อยๆ โอเคครับผม